ทุกคนชอบเอาตัวเองเป็นมาตรฐานของ consumer ตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาเข้าใจ consumer ก่อน และทำการสื่อสารครั้งนี้นะครับ ผมเช็คนะครับ อนุพงษ์จันทรครับ ซี อี โอ บริษัท Alternate หกสิบห้า ในเครือ วาย ดี เอ็ม Thailand นะครับ ให้คำปรึกษา เอส เอ็ม อี ทุกเจ้าเกี่ยวกับ Digital Marketing นะครับ และก็ Marketing ทั่วไปด้วยครับ ต้องบอกว่ายากขึ้นหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าความเคยชินมากกว่านะครับ เราเคยอยู่กับ Personal นะครับ เราเคยคุยกันแบบปากต่อปากเนอะเราจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เราคุยกันแบบ แอสมนุษย์คนหนึ่งอะนะคุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้รู้ความต้องการของเขาแบบแท้ๆนะครับ บางทีการผ่านออนไลน์เนี่ยมันอาจจะมีความที่แบบว่าตะกุกตะกักเล็กๆน้อยๆเพราะเราอาจจะไม่เข้าใจเขาอย่างถ่องแท้นะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันครับ เราก็ต้องอยู่กับแพลตฟอร์มนี้ไปตลอดแหละนะครับ ไม่ว่าอนาคตเนี่ยคงต้องพลิกผันเลยว่าเฮ้ยเราจะต้องคุยกับลูกค้าแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านออนไลน์แบบออนไลน์ด้วยเหมือนกัน จริงๆต้องบอกว่าเขามี movement ตลอดเวลานะครับ ทีนี้แบรนด์เองเนี่ยจะต้องตามเขาตลอดเวลานะครับ คือวันนี้อาจจะเป็นแพลตฟอร์มนี้ พรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มก็ได้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าเช็คให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างมานานแล้วนะครับ มานานแล้ว แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของการสื่อสารเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผู้บริโภคที่เราเข้าใจเขาเนี่ย เราจะสื่อสารกับเขาอย่างแม่นยำขึ้นครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคครับเปลี่ยนไปทุกวันต้องบอกว่าเปลี่ยนไปทุกวัน ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยทุกคนมาใช้ชีวิตบนออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่ามีชีวิตจริงอยู่นิดๆหน่อยๆแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่เราจะเดินออกไปชมสวน ถ่ายรูปต้นไม้ก็โพสต์ขึ้นโซเชียลอยู่เหมือนเดิม พฤติกรรมที่เขาจะเปลี่ยนไปเนี่ยเขาใช้แพลตฟอร์มไหนเป็นหลักนะครับอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยคือ Facebook dominate ตลาดนะครับแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าตอนนี้เข้าไป explore ใน TikTok มันเหมือนกับเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้คือ TikTok popular มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตอบไม่ได้ ต้องบอกว่าต้องคอย observe เขาอยู่ตลอดเวลา ต้องคอย monitor เขาอยู่ตลอดตลอดเวลาครับว่า target ของเราเนี่ยเป็นใคร และตอนนี้ณตอนนี้ moment เนี่ยเขาอยู่ในแพลตฟอร์มไหนครับ ถ้าเป็นเด็กยุคใหม่ใช่ไหมครับ อย่างที่เชฟบอกไปแล้วคือไม่มี Facebook Account ละนะครับ เริ่มทุกคนเริ่มไปใช้ชีวิตใน Twitter นะครับ ใน Instagram แล้วก็ใน TikTok แทนนะครับ แต่ว่าเจนเช็คเองเนี่ยก็คือทุกวันนี้คือเริ่มใช้ Facebook น้อยลงแล้วนะ วันก่อนเพิ่งคุยกับเพื่อน เพื่อนบอกว่าเลิกเปิด Facebook ละ พ่อแม่พี่เนี่ยอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้วนะครับ แต่ยังอยู่ในแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มอะไรก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาอยู่ใน ไอ จี กับ Facebook เหมือนกัน Generation เนี่ยอาจจะตอบได้เรื่องแพลตฟอร์มเนาะว่าแต่ละแต่ละ Generation เนี่ยเขาอยู่ในแพลตฟอร์มไหนเป็นหลักนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราควรต้องไปดูว่า geographical นะครับเรื่องของแบบภาคที่เขาอยู่นะจังหวัดที่เขาอยู่ หรือพฤติกรรมเขาในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาอยู่ในแพลตฟอร์มไหนกันแน่ และแพลตฟอร์มไหนอ่ะที่เราจะเข้าถึงเขาในฐานะการตลาดนักการตลาดหรือนักโฆษณาครับ closely monitor เลยแหละนะ Metaverse เนี่ยต้องมาในเร็วๆนี้แหละครับ คือคนไทยอาจจะต้อง need understanding สักนิดนึง สักแป๊บหนึ่งแต่รับรองอ่ะไม่เกิน หก เดือนเดี๋ยวคนไทยจะบ้าคลั่ง Metaverse กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาและเข้าใจผู้บริโภค เราก็ต้องดูเทรนด์โลกด้วยเหมือนกันว่าเทรนด์โลกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าในคลาสเนี่ยจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยเราคิดถูกคิดผิดมาโดยตลอด เจ้าของแบรนด์ เจ้าของ Product develop Product ออกมาอย่างดีปุ๊บอยากเล่าเต็มไปหมดเลย แต่คนฟังเขาไม่อยากฟังอ่ะ อันนี้คือจุดตายเลยนะ หัวใจของการสื่อสารของแบรนด์ของคุณน่ะจะต้องสื่อสารอะไรให้เขาเข้าใจล่ะ และเราจะทำ objective ให้เหมาะสมกับ target group และแพลตฟอร์มไหนกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเข้าคลาสเนี่ยจะได้ overall thinking process นะครับ ก็คือตั้งแต่กระบวนการความคิดตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งปลายน้ำเลย ดีไม่ดีอาจจะออกเป็น execution หรืออาจจะเป็นแบบเรื่องของ creative idea ด้วยซ้ำไป คือรู้ตั้งแต่ต้นจนจบว่าง่ายๆนะครับ หลักสูตรนี้จริงๆเหมาะกับ Marketer นะครับทุกท่านนะครับ และจริงๆเหมาะกับผู้ประกอบการทั้งรายย่อยรายใหญ่นะครับ บางทีเราอาจจะทำงานมานานจนกระทั่งเราลืมขั้นตอนไปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญในการที่เราจะมาเข้าคลาสเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงก็คือกระบวนการความคิดที่เราจะต้องยึดมันไว้จนตลอดชีวิตก็ว่าได้ครับ ผลลัพธ์จากการเรียนครั้งนี้นะครับก็คือสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณมีกระบวนการความคิดที่ถูกต้อง มีวิธีคิดที่ถูกต้องนะครับ จะนำพาไปสู่ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเสมอ จริงๆต้องบอกว่าไม่เรียนสิผิดเนาะไม่เรียนสิผิด เพราะว่าอะไรอ่ะคือบางทีเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า thinking process มันเป็นยังไง ทุกคนชอบเอาตัวเองเป็นมาตรฐานของ consumer ตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาเข้าใจ consumer ก่อน ก่อนที่เราจะทำ products และทำการสื่อสารครั้งนี้นะครับ อย่าให้พลาดครับคลาสนี้ครับ